อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งครับ
人は彼に任せる
เป็นเกมจาก Switch ที่กำลังจะเข้ามาในงาน
友人、
Nintendo Direct ประจำเดือนกันยายนปีนี้นั่นเองนะครับ
家族にさえ。
ก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้มาก แน่นอนครับทาง Nintendo ก็เป็นคู่บุญคู่บวชกับ Bandai Namco อยู่แล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวเกม Spy X Anya นะครับ Operation Memories ซึ่งทำมาจากอนิเมะซีรีส์ชื่อดังแน่นอนครับ Spy X Family แต่แทนที่จะเป็นเนื้อหาของสายลับครับ มันจะเป็นแนวเกมน่ารักใสๆ
ダメだ。
ไร้พิษภัย พาเราไปสัมผัสกับน้องอาเนียที่สุดน่ารักแทนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ
理解で
Spy X Anya ก็จะเป็นเกมจำลองชีวิตประจำวัน
Anya Forger has a new assignment from school,
โดยหนู อาเนียนั้นก็จะได้ ทำการบ้านในสมุดภาพบันทึกชีวิต
creating a photo diary.
แล้วก็ความเป็น
On weekdays, you'll head to class,
อยู่ของตัวเองครับ ซึ่งก็ จะมีทั้ง
then enjoy family time in the evenings.
ชีวิตในโรงเรียนในช่วงวันธรรมดา ที่จะต้องเข้า
On days off, you can visit all sorts of exciting places,
เรียนแล้วก็พบปะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เวลา กับครอบครัวของลอยและบอนซึ่งพอ
like the beach or an art museum,
ถึงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
in search of subjects to photograph.
ก็จะสามารถออกไปเที่ยวสถานที่
How will you spend your time with friends and family?
ต่างๆ เช่นพิพิธภัณฑ์หรือชายหาด ก็ได้เพื่อ
And what kind of photo diary will you help Anya make?
สร้างความทรงจำที่ ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายัง
Spy Anya Operation Memories launches on Nintendo Switch next year.
สามารถช่วยน้องอาเนียในการถ่ายภาพแล้วก็ บันทึกภาพความประทับใจ แน่นอนครับเกมแบบนี้มัน casual มากๆ มันก็จะเป็นจะต้องมีมินิเกม ซึ่งเกมนี้เขาก็มีให้เลือกมากกว่า สิบห้า มินิเกมด้วยกันนะครับ โดยบางเกมก็จะคล้ายๆฉากในอนิเมะเลย พอเล่นก็จะได้รับคะแนนเพื่อไปปลดล็อกไอเทมต่างๆ เช่นเครื่องแต่งกายที่สามารถนำไปแต่งตัวให้สมาชิกในครอบครัวของ Forger ได้นะครับ เราจะได้ถ่ายภาพที่ชอบออกมาให้ดีที่สุด Spy X Anya Operation Memories เนี่ยก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในปีหน้านะครับ หรือ สองพันยี่สิบสี่ โดยจะลงใน PlayStation ห้า PlayStation สี่ Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี นี่ไงเขามีข่าวลง พี ซี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอะไรมันจะมาก่อนมาหลังก็อยู่ที่ดุลยพินิจของทีมงานเขานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครเป็นแฟนน้องอาเนียแบบผมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับ ผมก็รออยู่และน่าจะไปซื้อมาเล่น ผมว่าเกมไม่น่าแพงครับ เพราะว่ามันเป็น casual มากๆเลย อาจจะในราคาที่ไม่ถึงกับ Triple A ขนาดนั้นอ่ะ อาจจะแบบอ่ะสี่ร้อยอะไรเงี้ย ถ้าลง Steam นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ Casual Replay ก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตอะไรกันหรือมาเล่นเกมอะไรกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ